ป๊าด พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเลยมื้อนี้ สุดยอดเลยพุ้นนะครับ แหม อย่างคักเลย เฮ็ดนาได้ เฮ็ดนาได้บาดนี้ น้ำท่วม เบิ่งมาเบิ่งบักหอยนี่ เอ้ย นี่บักหอย นี่ สิเก็บมาก้อยก็ได้เด้อครับพี่น้อง มีแต่หอยปัง เบิ่ง เบิ่ง ผมสิเอาให้เบิ่ง นี่บักหอยนี่ นี่ อันนี้คือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หลายขนาด นี่นะ ป๊าด หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บ เก็บ เก็บเลย เก็บเลย นี่นะ ป๊าด หลาย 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 ได้ก้อยแล้วเฮามื้อแลงนี่ เช้านี่ นี่ นี่ โอ้ ได้การ ได้การ น้ำไหลตะพัง เอ้ย หาเก็บหอยเชอรี่ โอ้ หลายคักพี่น้องเอ้ย เนี่ย เกือบขาดเพราะเกิบ เกือบขาดเพราะเกิบบาดนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นายายแล่ ข้างๆ วัด พอได้ก้อยอยู่ว่าซ้ำนี่ ก้อยแซ่บเนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ เบิ่งดูบักหอยนี่ โอ้ย โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ย หอยเชอรี่ เบิดส่ำนี้บ่เนาะ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาเก็บบักหอยก่อน